ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอเพียงเรามีสติยังไงต้องเจอ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
แสงดาว หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้แค่60 วันเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาอันแสนสั้น ที่ศรัทธาชายคนรักได้อยู่เคียงข้างเธอ แต่นี่คือความรักและการดูแลที่ใครหลายคนมองหามาช่วยชีวิตมิใช่หรือ65 ปีไทยประกันชีวิตดูแลคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เนี่ยถ้าไปบิ๊กซีตั้งแต่แรกนะ ก็ได้แต่ของถูก น้ำมันพืชก็ถูก สบู่ก็ถูก แชมพูก็ถูก ถูก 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 ถูก
มาบิ๊กซีสิครับเช็คทุกวันได้ของถูกชัวร์
ถูกถูกถูก
RU Plus Mitsubishi Triton Plus ใหม่ Ride in High Style
เลือกโค้กด้านดีๆของชีวิต
ไม่เคยเจอคดีแบบนี้มาก่อน ผู้ชายโดนอีกแล้ว ผู้ต้องสงสัยก็มีแต่ผู้หญิง หรือว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของกลิ่นหอม มันต้องเกิดขึ้นอีกแน่ๆใหม่ X-Vice เสน่ห์หอมเกินห้ามใจ
เฮ้ยยังใจซ้อมไม่ดิเวลายิ่งน้อยอยู่ โอเค อ้าว
Happy birthday Happy birthday
ขอบใจนะ แต่ว่าเราไม่มีเวลา พร้อมยังอ่ะ พร้อม ไม่มีเวลา เอ้า
เพิ่มเวลาอีกนิดให้ชีวิตทุกด้าน Ross Dry Roll On สูตรแห้งเร็ว
น่าทานจังเลยครับลูกพี่ ลูกพี่ฝีมือไม่ตกเลยนะครับเนี่ย
ใหม่เกี๊ยวกุ้งจาก CP
ฮัลโหล เฮ้ยไงจ๊ะสวัสดีเปล่า เฮ้ยไม่กินเอง คิดถึงมากเลยอะ
ให้เสาร์อาทิตย์เป็นวันพิเศษ True Move สบายสุดๆ เสาร์อาทิตย์คุยฟรี 24 ชั่วโมง สมัครถึง 17 กุมภาพันธ์นี้
ใหม่ เครื่องปรับอากาศ Panasonic NVO ปฏิบัติการพิเศษปล่อยประจุลบ ค้นหาพร้อมดักจับฝุ่นในอากาศ ด้วยระบบ Patrol Sensor และระบบอินเวอร์เตอร์ ช่วยคุณประหยัดไฟกว่า Panasonic NVO เย็นสบาย หมดกังวลเรื่องฝุ่นในอากาศ
Panasonic มอบโชคใหญ่ แพ็กเกจทัวร์ชมฟุตบอลอังกฤษโตโยต้าคัมรี่รวมกว่า 8 ล้านบาท เมื่อซื้อสินค้า Panasonic วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2550
Panasonic Ideas for Life.
แน่ใจได้ไงว่าแชมพูที่คุณใช้ขจัดรังแคได้ผลจริง ต้องทดสอบด้วยนี่ ที่แชมพูธรรมดาต้องขจัดถึง 3 ครั้ง Head and Shoulders ขจัดได้มากกว่าด้วยพลังสระเพียงหนึ่ง ยอมรับลาคอสแนทประเทศไทย พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ผมเป็นแพนด้ามาจากญี่ปุ่น นามาจะให้ความสดชื่น
ตำรับความสดชื่นแท้แบบญี่ปุ่น
จะไทยคุก
ตามหานามาชะที่ร้านค้าทั่วไปได้แล้ววันนี้ คิริน
อารมณ์ไหนก็ นุ่ม Attack Soft Plus 2 in 1 ใหม่
ทำอะไรเท่ๆ ในเดือนแห่งความรัก น้ำหอมติดรถยนต์เกรดสปอร์ตกลิ่น I love you ส่งดอกไม้ให้คนที่คุณรักฟรี วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ศกนี้ อยากรู้โทร 1142 เรียก I love you
95% ของผู้ใช้พึงพอใจในเนื้อครีมบางเบาและซึมซาบเร็ว CTRL หล่อครบสูตร
ไอวีทุกรสอร่อยให้ประโยชน์
ผมบอกฝรั่งว่าความอร่อยของอาหารไทยที่ขาดไม่ได้ คือน้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ฉลากน้ำทะเล อันเนี้ยเขาปรุงอาหารได้อร่อยจริงๆ ดรเสรีขอแนะนำเลยครับ
พิเศษช่วงแนะนำถึง 31 ธันวาคมศกนี้
Suzuki Step High Class Automatic 125 cc
Start on Suzuki.
ครั้งแรกที่ซากุระบานในบ้านคุณ ใหม่ Axi Total กลิ่นซากุระบลอสซัมรวมทุกคุณสมบัติในหนึ่งเดียว
ฝันอะไรกันจ้าพ่อลูก
ใหม่ Axi Total กลิ่นซากุระบลอสซัม
แลคตาซอยผสมงาดำ แคลเซียมสูง สูงด้วยวิตามิน B และ D สูงด้วยวิตามิน E และธาตุเหล็ก อร่อยเต็มเต็มกล่อง ใหม่แลคตาซอยผสมงาดำ แลคตาซอย
Spicy Chicken ซี Pork loin beef loin กับซี
Sizzler
เห็นเมนูที่ไรเผลอใจ
Sizzler
ทุกที วันนี้ชีวิตคุณซีสกับซิสลารู้ยัง
เจ้าหญิงหงขาว อยากเป็นจัง อีก3 อาทิตย์เหรอ ผิวหมองคล้ำของฉันคงไม่ได้เป็นแน่
โทโทไวเอ็กซ์ตร้าช่วยได้ ปรับผิวให้ดูขาวลดจุดด่างดำ ภายใน 3 สัปดาห์ ผิวก็ดูขาวหมดจดอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วทุกฝันก็เป็นจริงได้โทโทไวเอ็กซ์ตร้าให้ผิวดูขาวหมดจดจนใครๆรักหมดใจ
อย่าเพิ่งเชื่อถ้าใครจะบอกว่า Modest Dry Max แห้งสบายกว่า 10 เท่า คอยดูการล็อกของเหลวไม่ให้ไหลย้อนกลับ Modest Dry Max แห้งสบายกว่า 10 เท่า Modest การปกป้องที่เหนือกว่า
พ่อครับ
แปลกใจไหมครับ แฟบใหม่กลิ่นหอมมะลิ ความหอมสะอาดที่คุณต้องแปลกใจ เพื่อบอกรักพ่อได้พิเศษกว่าจนทุกวันเป็นวันพ่อ
ไปใช้ครีม Scar Care for Men Active Solution
วินใช้ครีม Scar Care for Men Active White
บำรุงผิวเวียที่ขาดการดูแลให้ดูเรียบเนียน
ให้ผิววินแลดูขาวใสเป็นธรรมชาติ
ผู้ชายเหมือนกัน แต่ดูดีคนละแบบ Scar Care for Men
ดูดีแบบผู้ชาย
เศรษฐกิจขึ้นขึ้นลงลงต้องวางแผนชีวิตให้ดี ปูเลือกดูดวงกับคุณปูค่ะ
อดทนอีกนิดนะคะพี่ปูชีวิตกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เรื่องดวงเนี่ยต้องปรึกษาคุณปูไม่ผิดหวังค่ะ
อยากดูดวงตรวจดวงชะตาชีวิตโทร 1900 1900 59 ชัวร์ค่ะ
ทำไมต้อง SCB Titanium Golf Card
ผมไม่ใช่คนงกนะ แต่ว่าถ้ามันได้ส่วนลดมันก็ดีใช่ไหมครับ บัตร SCB Titanium Golf Card
ให้ส่วนลด100สนาม
คำนิยามง่ายๆสั้นๆเลยนะ ผมว่ามันเป็นบัตรที่ป๋ามาก
บัตรเครดิต SCB Titanium Golf Card
ป๋าร้อยหลุมใช่
Attack Easy ใหม่สำหรับซักมือ ลื่นมือขยี้ง่าย ไม่ต้องเอิ้งเพราะเขามีพลังขยี้10แรงมือ แค่นี้งานซักก็เป็นเรื่องง่าย
เอาไปตาก
Attack Easy ใหม่ สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้
ไ
อยากให้ลูกรักปลอดภัยจากยุง
ใหม่ เรทไฟฟ้าชนิดน้ำกลิ่นพายจากธรรมชาติ ปกป้องจากยุงร้าย เพียง 86 บาท เรทพลังธรรมชาติ ประสิทธิภาพมั่นใจ
เล่นเพลินอยู่ไม่อยากถูกเปลี่ยนเพราะอ้อมละสิไว้คลานเนี่ยต้อง MamyPoko Pants size M ยืดหยุ่นแค่หนึ่งสองสามเล่นอยู่ก็สวมได้ฮะนุกจัง MamyPoko size M.